สลามอะเลกุม สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ย่าจะพามาทำข้าวแพะยัดผักนะคะ ยัดไส้กูซ่านะคะ กูซ่ายัดไส้ วัตถุดิบก็มีนะคะ มีกูซ่านะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มีข้าว ข้าวผสมเนื้อแพะบดนะคะ ผัดใส่ ผัดใส่เครื่องเทศนะคะ แล้วก็ใส่มะเขือเทศ หัวหอมนะคะ ผัดใส่ให้หอมให้เข้ากัน แล้วเราก็เอากูซ่านะคะ ปอกเปลือกแล้วก็ควักไส้ออก แล้วเอาข้าวนี่ไปเข้าไปใส่ข้างในนะคะ แม่ย่าจะพาไปดูนะคะ เสร็จแล้วแม่ย่าทำเรียบร้อยแล้วนะคะ แม่ย่าทำนี่อย่าให้ดู แล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือข้าวยัดเข้าไปข้างในเรียบร้อยแล้วค่ะ น้ำซอสนี่ก็คือมะเขือเทศที่เราปั่น ปั่นผสมน้ำนะคะ เรากำลังจะไป เราก็กำลังจะเอาไปต้มให้น้ำมันแห้งจน จนข้าว แล้วก็กูซ่าสุกนะคะ นี่ก็เป็นอย่างนี้นะคะ ก็ทำง่ายนะคะ เป็นอาหารอาหรับนะคะ ชาวอาหรับเรียกว่ากูซ่านะคะ แล้วมันมีแบบใบองุ่นด้วย มันแม่ย่าก็ไม่รู้นะคะว่ามันเป็นอาหารของประเทศไหน แต่รู้ว่าชาวอาหรับเขาเขาทานกันอย่างนี้นะคะ แม่ย่าก็จะมาทำให้ดูนะคะ อันนี้แม่ย่าตั้งไฟก่อนเนาะค่ะโอเคนะคะ ไฟไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราเราก็ตั้งหม้อเราเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่แม่ย่าก็นี่นะคะ ก็จะมีข้าว พอแม่ย่าทำไปห้าลูกหกลูกนะคะ เดี๋ยวแม่ย่าจะทำอีก นี่ก็คือวิธีการเนาะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูว่าเวลาสุกแล้วจะเป็นยังไง โอเคนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ทำง่ายค่ะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ